รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดรสนะคะ เป็นเดรสผ้ายืดวูลเวฟค่ะพี่เนื้อผ้านะจะมีน้ำหนักค่ะพี่เนื้อผ้าทิ้งตัวตัวเนี้ย ผ้าซักไม่ต้องรีดเลยค่ะ ใส่ได้ยาวๆ เนื้อผ้าไม่ย้วย เนื้อผ้าจะนุ่มยืดใส่สบายนะคะ ตัวนี้ผ้าไม่มีซับใน เนื้อผ้าไม่ต้องรีด ผ้าดีมากๆ ตัวนี้เป็นผ้าเทพตัวเดิมเลย ผ้ายืดวูลเวฟนะ งานนะคะพี่จะเป็นขอบปกแบบนี้ แล้วก็ซิปทองตรงนี้รูดได้จริงนะก็มีมุกตุ้งติ้งแบบนี้งานสวยมากๆค่ะพี่แขนใส่สบายนะ พี่ไม่ต้องกลัวนะ งานเป็นของสาวอวบนะ มีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างใช้งานได้จริงนะคะ พี่ส่วนด้านหลังนะ พิมพ์ลายสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ผ้าดีมากๆตัวนี้ใส่คุ้ม ผ้าดีแบบใส่ยาวๆได้เลยตัวนี้นะคะ ผ้ายืดวูลเวฟนะ ส่วนด้านหน้าก็เป็นลายสวยๆแบบนี้ พิมพ์ลายทั้งหน้าและหลังเลยนะ รุ่นนี้อกหน้าผ้า 48 ความยาวชุด 49 นิ้วนะคะ พี่ แล้วก็แขนยาว 20 นิ้วนะ ตัวนี้นะคะ แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปใส่สวยค่ะ เป็น feel ใส่สบายๆ พี่ดูทรงนะ สวยๆ แบบนี้เลยค่ะ พี่ให้พี่แค่ 229 เท่านั้น พี่เอาไปแค่ 229 ค่ะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะ พี่เวลาพี่สั่งนะ พิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคนเข้าใจเราไลฟ์อยู่กับแสงนะ สีแอบนีออนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสด้วยนะคะ พี่ขึ้นไว้ตรงหัวเวลาพี่สั่งย้อนหลังนะ พี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วย พี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะ ถ้าพี่รับสีนี้นะ พี่พิมพ์ว่าสีแดงนะคะ ตัวนี้พื้นจะเป็นสีแดงเลือดหมูนะ ลายเป็นแบบนี้นะคะ พี่ให้แค่ 229 เท่านั้นคุ้มมากๆ ต่อไปนะคะ พี่ถ้าพี่รับตัวนี้นะ พี่พิมพ์ว่าสีกรมนะคะ พี่ตัวนี้พื้นจะเป็นสีกรมนะ และลายเป็นแบบนี้นะคะ พี่ สีต่อไปค่ะ พี่ถ้าพี่รับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีกะปินะคะ พี่พื้นจะเป็นสีกะปินะ พี่ดูนะ สวยมากๆค่ะและลายเป็นแบบนี้นะ และสีสุดท้ายค่ะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีดำนะคะ พี่ตัวนี้พื้นจะเป็นสีดำนะ ลายเป็นแบบนี้ค่ะ พี่ให้พี่แค่ 229 เท่านั้นค่ะ ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มนะ รุ่นนี้เป็นชุดเดทผ้าดีมากๆค่ะ พี่ใส่คุ้มเลยตัวนี้จะให้พี่แค่ 229 เท่านั้น ถ้ารับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีดำนะคะ พี่ตัวนี้นะ ต่อไปค่ะ พี่ถ้าพี่รับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีกะปิ ต่อไปค่ะ พี่ถ้าพี่รับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีกะปินะ ตัวนี้จะเป็นสีกะปิค่ะ ถ้ารับตัวนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีกรมนะ พื้นจะเป็นสีกรมนะคะ และสีสุดท้ายค่ะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีแดงนะ พื้นจะเป็นแดงเลือดหมูนะคะ พี่ให้พี่แค่ 229 เท่านั้น บอกเลยว่าคุ้มมากๆกับงานตัวนี้นะ ให้แค่ 229 ค่ะ